สบายดีพี่น้องสบายดีสบายดี สิพาพี่น้องมาเบิ่งกกกระเจี๊ยบข่อยปลูกใหม่พี่น้องเอ้ย กกบ่ทันทั้งแหน่นซังมาจี้จมดอกแท้น้อ หากบ่ทันหยั่งพื้นเจ้าคือปีนป่ง ใบแท้น้อพี่น้อง กกน้อยๆออกมา กระดอกหมากเลยพี่น้องเอ้ย นี่นะ อันนี้อันนี้แห้งน้อยพี่น้องนี่ก็ได้ดอกเลยนี่พี่น้อง บ่บ่คือบ่พอคือพี่น้องเอ้ย กกบ่พอศอกนี่พี่น้องดอกหมากเลยนี่พี่น้องเอ้ย ก็เป็นอยู่เนาะฝุ่นโรยเรือดินฝุ่นนี่ก็ได้ บ่พอคืบบ่พอศอกพี่น้องก็หมากนี่เด้หมากเพิ่นก็ได้นี่เด้ น้อยๆหมากก็ได้พี่น้อง แก่แล้วได้นี่น้อยๆนี่ก็แก่แล้วนี่หมากน้อยๆนี่พี่น้อง โอ้ย กกน้อยโพดน้อยโพพี่น้องเอ้ยเห็นว่าก็ได้ ฟ้าวอยากหมากเนาะลูกเนาะ น้อยๆนี่พี่น้องเอ้ยนี่น้อยๆ ก็หมากอันนี้เด้หมาก แก่แล้วได้หมากนี่เพิ่นมีในแล้วได้นี่พี่น้องนี่แก่แล้วกินได้แล้วนี่ ก็แนวใหญ่หั้นแหล้วเอามาปลูกก็ได้เนาะ บัดเป็นหมากเพิ่นว่าเป็นกกเพิ่นว่ากกน้อยๆนี่พี่น้อง ผลิตออกมาก็เลยดอกเลยหมากเลยพี่น้องเอ้ย กระเจี๊ยบข่อยต้นเตี้ยต้นน้อย น้อยโพดน้อยโพพี่น้อง บ่พอฮอดศอกพี่น้องเอ้ยบ่พอศอก <laughs> โอ้ย น้อยกกนา ก็ดีพี่น้องเอ้ยหมากพร้อมเนาะกกน้อยๆก็หมากก็ดีว่าบ่หมากเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ยเป็นบ้งบ้งหยังมากินนี่เนาะ อืม ข้อยปลูกเป็นหนานพี่น้องเอ้ยหนาน หมากเลยตาอยากหัว ว้าว แถวเดียว อันนี้ก็ผักกาดข้อย พี่น้องเอ้ยผักกาดดอกผักกาดซ้อมข้อยนี่ ดอกแล้ว พอเก็บลวกได้แล้วพี่น้อง ผักกาดข้อยพี่น้องงามบ่งามบ่ หดผักก่อนมื้อนี้พี่น้อง งามงามเลย เก็บลวกก่อนหลายมื้อ กำลังดอกให้มันดอกยาวกว่านี้ก่อน สวนน้อยๆก็มีครบทุกอย่างเด้อพี่น้องเอ้ย ถั่วพูก็ใกล้จะเบิดแล้วสิปลูกใหม่พี่น้อง พี่น้องหมากหุ่งก็ได้นะ สุกหลายหมากหุ่งก็ได้ นี่บ่ทันได้สุกเนาะ พอได้กินแต่ละมื้อละวันพี่น้องเอ้ย ชีวิตบ้านบ้าน เลาะรั้วเลาะสวนออกกำลังกาย ไปในโตพี่น้องเอ้ย ขอบใจเด้อที่มาชมสวนนำข่อยเด้อ ชมสวนเช้านี้ก่อนสิหดพี่น้องพาพี่น้องชมสวนก่อน ก่อนจะหด <laughs> ขอบใจเด้อพี่น้องเด้อ ขอบใจหลายๆ